สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือน จากทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่ง 3 แล้วก็รูด 7 นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 4 แล้วก็รูด 3 นะคะ 5 นะคะแอดก็จะให้ 5005 5115 5225 แล้วก็ 5335 นะคะ 4 นะคะแอดก็จะให้ 4004 4224 4774 แล้วก็ 4994 นะคะ 3 นะคะแอดก็จะให้ 3003 3663 3883 แล้วก็ 3993 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ 5 นะคะแอดก็จะชอบ 53 นะคะ 53 กับ 51 นะคะ 4 นะคะแอดก็จะชอบ 47 กับ 42 นะคะ 3 นะคะแอดก็จะชอบ 36 กับ 38 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้55 44 33แล้วก็66นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวแอดก็จะเจาะให้251 247 638แล้วก็543นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่24นะคะเดือนตุลาคม2565นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ